คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดจะพาท่านผู้ชมตามเลขเด็ดหลวงปู่ทวดงวดหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราไปดูกันครับว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างครับ ล่าสุดมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าป๊อปข่าวสั้นได้โพสต์ภาพแล้วก็ระบุข้อความว่าจ๊ะเอ๋เบรกซะแรงเลยโยมนี่ครับก็เป็นภาพของรูปปั้นหลวงปู่ทวดอยู่หลังรถกระบะนะครับเราไปดูกันชัดๆนะครับว่าเป็นเหตุการณ์อย่างไรครับนี่ครับ เป็นรูปปั้นหลวงปู่ทวดที่อยู่ในกระบะรถปิกอัพครับท่านผู้ชมครับ เจ้าของคงเบรกแรงไปนิดหนึ่งนะครับทำให้หลวงปู่ทวดหน้าขมำครับ ไปชนกับกระจกด้านหลังของรถกระบะนะครับนี่ครับ ดูครับหน้าโผล่เข้ามาที่ในห้องผู้โดยสารเลยนะครับท่านผู้ชมครับชาวเน็ตตาดีชาวคอหวยก็แห่ส่องเลขครับท่านผู้ชมครับแห่ส่องเลขกันเลยนะครับนี่ครับ แคปมาดูกันใกล้ๆนะครับ ท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรไหมครับนี่เป็น หน้าของหลวงปู่ทวดนะครับรูปปั้นนะครับที่กระแทกเข้ามากระจกด้านหลังของห้องผู้โดยสารรถกระบะคันหนึ่งนะครับนี่ครับนี่เลขเจ็ดเลขห้าเลขสองเลขหนึ่ง นี่หายไปนิดหนึ่งนะครับมีลักษณะเหมือนเลขห้าอีกเช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นกันครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเราไปดูกันครับว่าจะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รายแรกถามเลยครับเลขทะเบียนอะไรครับ เลขทะเบียนหกเก้าเก้าสาธุครับนี่ครับบอกว่าหกเก้าเก้าครับท่านผู้ชมครับอีกรายบอกว่าเก้าเก้าสาธุอีกรายบอกว่าเก้าเก้าอีกรายบอกว่าเก้าเก้าสาธุ เลขทะเบียนหกเก้าเก้านะครับท่านผู้ชมครับรถคันที่บรรทุกรูปเหมือนหลวงปู่ทวดมาเกิดเบรกกระทันหันนะครับทำให้รูปปั้นหลวงปู่ทวดหน้าขมำไปชนกับกระจกห้องผู้โดยสารครับ เดี๋ยวแอดจดลงให้ดูนะครับว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะครับที่เห็นเห็นตรงนี้นะครับชาวเน็ตตาดีครับชาวคอหวยตาดีเห็นเป็นเลขเจ็ด เลขห้า เลขสอง เลขหนึ่งนะครับ ตรงท้ายนี้ก็เป็นเลขห้าเหมือนกันนะครับนี่ครับแล้วทะเบียนรถครับทะเบียนรถคันนี้ ทะเบียนรถ ทะเบียนรถหกเก้าเก้าครับท่านผู้ชมครับหกเก้าเก้านะครับ หกเก้าเก้าชาวคอหวยชอบเก้าเก้าครับท่านผู้ชมครับให้เลขคู่มาเป็นเก้าเก้าแต่แอดชอบหกเก้านะครับท่านผู้ชมครับหกเก้าก็สวยเลยนะครับหกเก้านะครับใช้เป็นแนวทางครับท่านผู้ชมครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามหลวงปู่ทวดมาทักแล้วนะครับมาทักให้โชคให้ชัยครับจะเกี่ยวกับทะเบียนรถคันนี้หรือว่าจะเกี่ยวกับตัวเลขที่เป็นสติ๊กเกอร์ติดอยู่กระจกห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ เจ็ดห้าสองหนึ่งห้าครับท่านผู้ชมครับแอดก็ขอขอบคุณที่มาจาก เฟซบุ๊ก ป๊อปข่าวสั้นมากๆนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับแล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขเจ็ดห้าสองหนึ่งห้า แล้วก็หกเก้าเก้า หกเก้าเก้าเก้าทุกทุกท่านทุกทุกคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ